แหมเสียงตัวเองก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย ในครั้งนั้น ผมไม่สามารถหยุดตัวเองได้ สมองผม นึกถึงแต่เกมเกมนั้น เกมเดียว แล้วหยุดยั้งมันไม่ได้ กินข้าว ผมก็คิด ตอนนอนผมก็ฝัน ผมก็เห็นมันอีกครั้ง แม้แต่ออกไปข้างนอกที่ออกไปซื้อข้าวนั่นแหละ เออ ก็ยังนึกถึงมันอยู่ดี จนกระทั่ง มีเกมเกมหนึ่งช่วยผมไว้ นั่นก็คือเกม Just Cause ผมไม่ช่วยผมไว้ เปล่าหรอกไอ้เหี้ย กูเล่นในเรื่องใหม่อ่ะ กูแค่อยากรีในเรื่อง ไม่มีอะไรทำอ่ะ เออ ก็สี่สิบกว่าชั่วโมงเลยเหรอ แต่อย่างน้อยก็ไม่เท่ากับ จี ที เอ แล้ววะไอ้เหี้ย เอาละฮะ เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้สนุกหรือเปล่าวะ คลิปไม่โคตรสั้นเลยสัตว์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีคลิปลง ตามนั้นนะ ก็ขอคลิปสั้นๆนะกัน คิดไม่ออก ช่วงนี้ผมก็หาเกมเล่นอะไรไม่ได้ นอกจากติดติด อืม เกมต่อบล็อกนั่นแหละ ไอที่โชว์มาฟีดแรกๆเลยนะ จนกระทั่ง Just Cause เข้ามาช่วยชีวิตผมไว้ ก็ตามนั้นนะ หยุดยั้งมันได้แล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละ ก็ฝันดีแหละ ฝันดี ใช่ เวลานอนแล้วนะครับทุกคน ฝันดีนะครับทุกคน และบ๊ายบาย
ไปกับคนที่เคยให้ใจ
สุดท้ายเธอไปกับเขา คงลืมไม่คำว่าเรา ก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉาเธอบอกว่าเธอน่ะคิดถึงเขาก็เธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา แล้วไปหาคนเก่า